สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างออยอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยนะครับปีนี้เป็นปีเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 12 ธันวาคมครับ 12 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับผม สินค้าที่เหลืออยู่ ตอนนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับลูกค้า สินค้าเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะด้านล่างจะมีตู้ลำโพงอีกนะครับ ลูกค้าอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ไปไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูสินค้าด้านล่างด้วยนะครับผม ว่ามีตู้ลำโพงอะไรบ้างครับด้านล่าง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาชมสินค้าด้านบนก่อนครับ คลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 43 นะครับ บนช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับผม ร้านช่างออยนะครับอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ร้านช่างออยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอย้ำว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอท่านที่สะดวกโอนหรือมารับเองที่ร้านนะครับ มารับเองที่ร้านได้จะดีมากๆนะครับผม ร้านช่างออยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะสั่งสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์ช่างออยได้เลยนะครับ 0955688269 นะครับ 0955688269 หรือจะโทรสายตรงมาเลยก็ได้ครับ 0955688269 ครับผม เดี๋ยวไปชมสินค้ากันเลยครับ ดอก 18 นิ้วครับ Challenger 1,200 วัตต์นะครับเดิมๆ ขอย้ำว่าเดิมๆไม่มีการซ่อมสินค้าในร้านวันนี้ไม่มีสินค้าผ่านการซ่อมนะครับไม่มีสินค้าที่ผ่านการซ่อมนะครับมีแต่สินค้าเดิมๆทุกรายการนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับดอก10 18 นิ้ว Challenger 1,200 วัตต์นะครับของ P Audio นะครับ สภาพ ใหม่ๆเลยครับสวยเลยครับเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ ดอก 18 นิ้ว Challenger 1,200 วัตต์นะครับมีอยู่คู่เดียวนะครับขายราคาดอกละ 2,900 บาทครับดอกละ 2,900 บาทครับผมเดิมๆนะครับขอย้ำว่าเดิมๆ ไปนะครับดอก 12 นิ้ว ดอก 12 นิ้ว 200S เดิมๆนะครับดอกละ ดอก 12 นิ้ว 200S เดิมๆนะครับดอกละ 850 บาทนะครับดอก 12 นิ้ว 200S เดิมๆดอกละ 850 บาท แล้วก็ดอก 12 นิ้วเดิมๆนะครับของทาด้าครับของอาจารย์โจ้นะครับ ดอก 12 นิ้วโครงหล่อทาด้าอาจารย์โจ้ครับ300 วัตต์นะครับไว้3นิ้วนะครับ ดอกนี้ราคา ดอกละ 1,200 บาทครับเหลืออยู่ 2 ดอกครับเดิมๆครับเดิมๆสวยนะครับ ก็ดอก BM นะครับ ดอก 12 นิ้ว BM โครงหล่อของ P Audio นะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ ราคาดอกละ 2,200 บาทนะครับผม สภาพสวยใหม่ทุกตัวนะครับ ทุกดอกเลยสวย นะครับ พอดีผมถือกล้องมือเดียวนะครับ มันจะยกอีกมือหนึ่งมันลำบากนะครับ ลูกค้า ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะขอรูปเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นะครับ ดอก BM นะครับ ดอกละ 2,200 บาทนะครับ เดิมๆนะครับผม สภาพ 99% นะครับ แล้วก็ดอก 200S นะครับ 12 นิ้ว E 200S นะครับ สภาพ 99% นะครับ สภาพใหม่เลยนะครับผม ขอย้ำว่าใหม่นะครับ ใหม่ทุกดอกนะครับ สภาพใหม่เลยนะครับ ลูกค้า มีทั้งหมด 8 ดอกนะครับ ราคาดอกละ 1,700 บาทนะครับ ดอก 12 นิ้ว E 300S นะครับ ดอกละ 1,700 บาทนะครับผม ดอก ต่อไปดอก 12 นิ้วนะครับ GM นะครับ โครงหล่อนะครับ เดิมๆทุกดอกนะครับ ไว้3นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของ P Audio ไม่มีผลิตแล้วนะครับ หายากนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น signature นะครับ ท่านใดมีไว้ก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าเสียงได้ทั้ง mid low นะครับ ที่แบบหนาๆนะครับ เสียงไมค์เสียงร้องอะไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวนี้จบเลยนะครับผม แล้วอัดไม่มีสุดด้วยนะครับ ตัวนี้โหดๆนะครับ ขอแค่ power ถึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอก 12 นิ้วนะครับ GM 88F นะครับ ดอกละ 2,200 บาทครับผม ดอกละ 2,200 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแหลมคอม 50 นะครับ แหลมคอม 50 นะครับ พร้อมปากนะครับ แหลมคอม 50 พร้อมปากนะครับ ราคา ชุดละ 800 บาทนะครับ แหลมคอม 50 พร้อมปากนะครับ ราคาชุดละ 800 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นดอก driver แหลมนะครับ D750 นะครับ ของ 8.9 Richter ครับ ของแบรนด์ 8.9 Richter นะครับ ราคาตูดละ 1,000 บาทนะครับ ครับ แล้วก็ network นะครับ network นะครับผม network นะครับ network แหลมนะครับ ตัวละ 100 บาทนะครับ network แหลมตัวละ 100 บาทนะครับ แล้วก็ network 2ทางนะครับ ตัวละ 300 บาทนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ network 2ทางตัวละ 300 บาทครับ มีอยู่ 2 ตัว นะครับ ก็แหลมคาเนะนะครับ แหลมคาเนะพร้อมปากนะครับ แหลมคาเนะพร้อมปากนะครับ ราคา 500 บาทนะครับผม แหลมคาเนะพร้อมปากนะครับ 500 บาทนะครับ KA นะครับ KA 224 KA 22A นะครับ45 KA 224นะครับ เป็นคอม 44 นะครับคาเนะนะครับ พร้อมปากนะครับ นะครับ ราคาพร้อมปากเลยครับ ตัวละ 500 บาทนะครับ พร้อมปากนะครับแหลมคาเนะนะครับ สภาพมือหนึ่งเลยนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็น แหลมนะครับ แหลม driver แหลมนะครับ D750 นะครับ ตัวนี้ของ NTS นะครับ ตูดนี้ 1,200 บาท ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Nexon นะครับ 1,700 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ D750 ครับ Nexon 1,700 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกแท้นะครับ เอฟเฟกแท้ Alesis Microverb 4 นะครับ Alesis Microverb 4 นะครับ ของแท้นะครับ ตัวนี้ราคา 3,500 บาทนะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับผม นะครับ Alesis Microverb 4 นะครับ ของแท้ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์ลอยนะครับ ไมค์ wireless นะครับ ที่เอาไว้ ติด ตรงหัวตรงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วจะมีตัวรับติดอยู่ตรงเอวตรงอะไรครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 2,200 บาทนะครับผม พร้อมกล่องพร้อมกระเป๋าอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องจะอยู่ด้านในนะครับ ไมค์ wireless นะครับผม ราคา 2,200 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็น ไมค์ลอยนะครับ Pro Eurotech นะครับตอง7นะครับ พร้อมกล่องอย่างดีนะครับผม พร้อมชุดย้ายเสาอย่างดีนะครับ ไมค์ลอยนะครับ ตอง7นะครับ ไมค์ลอยนะครับ ET ตอง7 Mark 3นะครับ ตัวนี้ราคา 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Power Amp นะครับ Power Amp นะครับ Power Amp นะครับ Power Amp Beta T นะครับ Beta T 3000นะครับ ตัวนี้นะครับราคา 7,500 บาทนะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับลูกค้า Beta T 3000นะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับผม ต่อไปก็ไมค์ลอยอีกเช่นกันนะครับ ไมค์ลอย นะครับ ไมค์ลอยนะครับของ Microtech นะครับ MT 33D นะครับ ตัวนี้ราคา 2,500 บาทนะครับ พร้อมกล่องเรียบร้อยนะครับผม นะครับ MT นะครับ 333D นะครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ ต่อไป Power Amp นะครับ Power Amp DA นะครับ 88690 นะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับ สองแท่นนี้ราคา เท่ากันนะครับ แท่นละ 7,500 บาทนะครับ Power Amp นะครับสองแท่นนี้ ก็ขับ 18 นิ้วข้างละ 2 นะครับ สบายๆเลยนะครับผมนะครับ ต่อไปนะครับ Power Amp นะครับ ตัวนี้ขาดตลาดอยู่นะครับ ตอนนี้ ขาดตลาดนะครับ Power Amp ตอนนี้นะครับผมได้มา1แท่นนะครับ สภาพสวยงามนะครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่เคยผ่านการถอดไม่เคยผ่านการซ่อม สภาพสวยงามพร้อมใช้งานนะครับผม สติ๊กเกอร์ไม่ขาดไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ สภาพสวยนะครับ TDK TD 13นะครับแท่นนี้นะครับ ราคา 24,000 บาทนะครับ 24,000 บาทนะครับผม TDK TD 13นะครับ 24,000 บาทนะครับผม ต่อไป Power Amp นะครับ Power Amp นะครับ Power Amp นะครับ วัดซาวนะครับ วัดซาวนะครับตัวนี้ นี่ครับผม Power Amp วัดซาวนะครับ ตัวนี้ขับ 18 นิ้วข้างละ2นะครับข้างละ2ข้างละ3ได้ครับ เป็น class AB switching นะครับไส้ในแน่นๆนะครับ ลูกค้า เนี่ยครับไส้ในแน่นๆเลยนะครับผม แท่นนี้นะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับผม 7,500 บาทนะครับผม Power Amp วัดซาวนะครับ 7,500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ผมจะขายทั้งชุดเลยนะครับ พร้อม rack ของเขาเลยเรียบร้อยนะครับ ทั้งชุดจะเป็นของ Craft Audio นะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมสภาพใหม่ทุกตัวนะครับ ไม่สติกเกอร์ยังไม่ขาด สักอย่างเลยครับ ทุกตัวปกติหมดนะครับผมเนี่ยครับ สติกเกอร์แบบอยู่แบบครบหมดนะครับ ด้านหลัง สภาพใหม่ทุกตัวนะครับ เป็นของแบรนด์ Craft Audio นะครับ เสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เสียงแบบใสกริ้งนะครับ ใสคมหวานฉ่ำนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดี1,000,000%นะครับ ผมรับประกันเลยตัวนี้เสียงดีแน่นอนครับ ผมลองแล้ว นะครับ ตัวนี้นะครับผมขายทั้งชุดมาเลยนะครับ ทั้งชุดเนี่ยจะมี rack มีปลั๊กไฟมี cross มี EQ นะครับ ชุดนี้นะครับ ขายราคา 10,000 บาทนะครับผม ราคา 10,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ cross bass นะครับ cross bass Megatech นะครับผม cross bass Megatech นะครับ cross bass Megatech ราคา 1,600 บาทนะครับผม cross bass Megatech ราคา 1,600 บาทนะครับ cross NPE นะครับ cross 2ทาง 3 ทาง NPE นะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับผม แล้วก็ cross 2ทาง Pro Eurotech นะครับ ราคาตัวละ 1,500 บาทครับ cross 2ทาง Pro Eurotech แล้วก็ Tada ตัวละ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ EQ NPE นะครับ ราคา 1,500 บาทนะครับผม EQ NPE นะครับ ราคา 1,500 บาท แล้วก็ cross 2ทาง Hokuton ราคา 1,500 บาทนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟ นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟคมสันแล้วก็โฮนินะครับ ราคาตัวละ 500 บาทครับ ปลั๊กไฟคมสันแล้วก็โฮนินะครับ ราคาตัวละ 500 บาทนะครับผม ไปเป็น cross 3ทางนะครับ ATS cross 3ทาง ATS ราคาตัวละ ตัวนี้ 1,500 บาทครับ cross 2ทาง 3ทางนะครับ ตัวละ 1,500 บาทนะครับผม ส่วน EQ สไลด์สั้นนะครับ EQ สไลด์สั้นนะครับ ราคาตัวละ900 บาทนะครับผม EQ สไลด์สั้นตัวละ 900 บาทนะครับผม ก็ cross 2ทาง Sound Base นะครับ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ pre สาวมิลานนะครับ 1,500 บาทนะครับผม ครับ pre นะครับ 1,500 บาทนะครับผม แล้วก็ cross 3ทาง NTS แล้วก็คอมเพรสเซอร์ Hokutone cross 3ทาง NTS คอมเพรสเซอร์ NTS แล้วก็ cross 3ทาง Hokutone ราคาตัวละ 1,500 บาทนะครับผม เนี่ยนะครับชุดตัวละ 1,500 บาทนะครับผม cross 3ทางแล้วก็ไอ้คอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวละ 1,500 บาทนะครับ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟที่มีดิจิตอลโวลต์ครับตัวละ 1,200 บาทนะครับผม ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟที่มีดิจิตอลโวลต์ตัวละ 1,200 บาทนะครับ ปลั๊กไฟดิจิตอลโวลต์ตัวละ 1,200 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟของ NPE นะครับราคา 650 บาทนะครับปลั๊กไฟ NPE ราคา 650 บาทนะครับ ปลั๊กนะครับ NTS ดิจิตอลโวลต์นะครับ 1,200 บาทนะครับผม แล้วก็ EQ Modify ราคา 2,500 บาทนะครับผม EQ สไลด์ยาวนะครับ Modify ครับมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับผมราคา 2,500 บาทนะครับผมเนี่ย 2,500 บาทนะครับผม EQ Modify ไป cross 2ทาง 3 ทางนะครับตัวละ 1,500 บาทนะครับของยี่ห้อ Profect Sound Base แล้วก็ Pro Eurotech นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผม ราคาเท่ากันนะครับตัวละ 1,500 บาทนะครับ cross 2ทาง 3 ทาง นะครับเดี๋ยวไปชมตู้ลำโพงกันต่อนะครับด้านล่างนะครับลูกค้า นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ไปนะครับเดี๋ยวไปชมตู้ลำโพงกันต่อครับผมครับสวัสดีครับลูกค้า สินค้าด้านล่างเหลืออยู่แค่นี้นะครับลูกค้า เหลืออยู่แค่นี้นะครับเหลือตู้ BV 18 นิ้ว 4 ใบนะครับแล้วก็ตู้เทอร์โบ 18 นิ้ว 2 ใบ นะครับผม แล้วก็ตู้แขวนเสียงกลางนะครับ ผม เหลืออยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาดูตู้เบส เทอร์โบ 18 นิ้วก่อนนะครับตู้เบสเทอร์โบ 18 นิ้วแม่อัดแท้ 20 มิลตราภูเขานะครับผมสีระเบิดขอบเหล็กตะแกรงตัดนะครับ ผม ตู้เปล่านะครับตู้เบส 18 นิ้วนะครับเทอร์โบนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับผม มี 2 ใบนะครับ ต่อไปเสียงกลางนะครับ 12 นิ้วนะครับแขวนนะครับเป็นไม้ 20 มิลประกบไม้ 15 มิลนะครับแบบหนามากนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับ 20 มิลตาภูเขาสีระเบิดนะครับผม เนี่ยนะครับ ทั้งชุดนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับดอกที่ใช้นะครับ เป็นดอก12นิ้ว BM นะครับ ดอก12นิ้ว BM โครงหล่อนะครับ P Audio นะครับดอกที่ใส่ตู้นะครับแหลมเป็น NP Com 50นะครับ ส่วน network จะเป็น network 2ทางนะครับ ไม่ทราบว่าของเจ้าไหนแต่ว่าเป็น network อย่างดีนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ใบละ 4,900 บาทนะครับตู้เสียงกลางนะครับพร้อมใช้งานนะครับใบละ 4,900 บาทนะครับ ตัวนี้ rack นะครับ rack ใส่เครื่องปรุงนะครับ rack ใส่เครื่องปรุง ใหญ่เลยครับตัวนี้มีฝาปิดนะครับด้านบนใส่ mix ใส่อะไรได้นะครับมีฟองน้ำ อย่างดีนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ rack ตัวนี้นะครับ 1,200 บาทนะครับ ไปตู้ ตู้แขวนนะครับเป็นตู้เสียงกลาง horn load นะครับ12นิ้วนะครับ แหลมเป็น D750 นะครับปากหล่อเป็นทรงปากลายอาเล่นะครับ ปากหล่อมาเป็นทรงปากลายอาเล่นะครับนะครับ ส่วนดอกเสียงกลางที่ใช้เป็นดอก NPE นะครับ คงหล่อนะครับไว้4นิ้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับราคาใบละ 3,000 บาทนะครับพร้อมใช้งานใบละ 3,000 บาทนะครับ ส่วนตู้ BV นะครับ ตู้ BV 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ขนาด80คูณ80นะครับกว้าง56กว้าง56ลึก80สูง80นะครับ มีตะแกรง2ใบแล้วก็ไม่มีตะแกรง2ใบครับ ตัวมีตะแกรงนะครับราคาใบละ 1,700 บาทนะครับ ตัวมีตะแกรงนะครับใบละ 1,700 บาทนะครับ ส่วนใบที่ไม่มีตะแกรงนะครับราคาใบละ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านหลังดอกตู้เสียงกลาง horn load นะครับตัวนี้ใบละ 3,000 เนาะ พร้อมใช้งานนะครับ ดอกเป็นวอย4นิ้วนะครับวอยใหญ่เลยนะครับเป็นโครงหล่อแหลมเป็น D750 นะครับปากเป็น หล่อเป็นลายอาเล่ครับนะครับเสียงใสชิบเลยครับใสกริ้งเลยครับตัวนี้ เนี่ยด้านหลังของตู้ BV ราคาใบละ 1,700 นะครับที่มีตะแกรงนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังตู้ BV ใบละ 1,700 ที่มีตะแกรง ส่วนตัวนี้ใบละ 1,500 นะครับตู้ BV นะครับ ตัวด้านหน้าไม่มีตะแกรง นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของตู้เทอร์โบใบละ 2,000 นะครับ ด้านหลังนะครับตู้เทอร์โบใบละ 2,000 นะครับเนี่ยไม้อยู่สวยมากแล้วครับลูกค้า ไม้ยังสวยเลยนะครับ นะครับราคาใบละ 2,000 บาทนะครับ ลูกค้าสีระเบิดขอบเหล็กนะครับผม สีระเบิดขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้20 มิลตราภูเขานะครับยังสวยๆเลยครับใบละ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็เสียงกลางพร้อมใช้งานใบละ 4,900 บาทครับ ตัวนี้จะเป็นชุดมาตรฐานมากครับ ดูไม้นะครับ ไม้น่าจะ 20 มิลประกบกัน 2 ตัวหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นครับลูกค้า เป็นงานดีมากนะครับ ใช้ทนแล้วก็ดูแข็งแรง นะครับ ดูแข็งแรงดูมีราคา ดูมาตรฐานนะครับ แล้วก็ชุดแขวนอะไรก็มาตรฐานมากครับ หนาๆครับ ไม่ใช่ของ ถูกๆแน่นอนครับผม นะครับ เสียงกลางพร้อมใช้งานใบละ 4,900 บาท ใบละ 4,900 บาทนะครับ นะครับ ท่านใดที่สนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ไม่ว่าจะชุด power เครื่องปรุงหรือดอกลำโพงนะครับ หรือไมค์ลอยนะครับ อะไรที่มีอยู่ในคลิปนี้นะครับ สามารถ แอดไลน์มาสั่งได้นะครับ ที่เบอร์ 0955688269 นะครับผม 0955688269 นะครับ หรือจะโทรสายตรงมาเลยก็ได้นะครับ 0955688269 ครับ 0955688269 ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ